ถามตรงๆนะครับ ทุกวันนี้มีใครใช้ Windows 7 อยู่ไหมนะครับ Windows 7 เนี่ยฮะซึ่งจะว่าไปแล้วไม่ผิดนะครับ ไม่ต้องอายอะไรนะครับ เพราะ Windows 7 เนี่ยผมเชื่อว่ายังมีหลายฟีเจอร์ที่ทำได้ดีกว่า Windows 10 หรือว่า Windows 11 นะครับ โดยเฉพาะการใช้งานแบบ Legacy เก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสำหรับเกมเมอร์เนี่ยผมพูดตรงๆว่าคือ Windows 7 เนี่ยมันไม่น่าจะได้ไปต่อนานแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการ support DirectX API อะไรต่างๆ มันก็ไม่ได้เหมือนกับ Windows 10 Windows 11 ด้วยสินะ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่แบบว่าในตัวเกมใหม่ๆที่มีเนี่ยคือถ้าคุณจะเล่นเกมใหม่ๆจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับสำหรับ Windows 7 Windows 8 8.1 อะไรทั้งหลายเนี่ยครับเพียงแค่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังแบบไม่ซีเรียสอะไม่ต้องการเล่นเกมใหม่นะครับเราเล่นเกมเก่าๆไปก่อน Windows 7 มันยังรองรับอยู่ แต่ว่าข่าวนี้เป็นข่าวร้ายสำหรับคุณนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2024 หรือว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ Steam ได้มีการยุติการ support Launcher ของ Windows รุ่นเก่าๆเช่น Windows 7 8 และก็ 8.1 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแพลตฟอร์มทั้งหมดที่ผมว่าเนี่ย 7 8 8.1 นี้จะไม่สามารถใช้งาน Steam ในเวอร์ชันล่าสุดได้อีกต่อไปนะครับ เพราะอะไรนะฮะ สาเหตุเลยก็คือทางด้าน Google และ Microsoft เนี่ยจะไม่ปล่อย Security Support ให้กับตัว Launcher ของค่าย Valve หรือว่าทาง Steam แล้วอีกต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วความปลอดภัยไม่มีอัปเดตมาให้ เขาก็ไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดให้กับ Windows พวกนี้ได้อีกต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ควรจะถึงเวลาแล้วนะครับ บางคนอาจจะมาอาลัยอาวรณ์อยู่ว่าเอ้ย Windows 7 มันยังดีอยู่เลย มันก็จริงนะครับ มันดีในบางส่วน แต่ว่ามันไม่ดีแน่ในเรื่องของ patch ความปลอดภัย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก้าวผ่านจุดนั้นมานานมากแล้วนะครับ ซึ่ง Microsoft เองนะครับก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยยุติการ support ไอตัว Windows 7 เนี่ย Technical Support นะตั้งแต่เดือนมกราคม 2020 ไปแล้วนะครับ ในขณะที่ Windows 8 และ 8.1 เนี่ยมันมาหลังจากนั้นนะครับ ก็อาจจะมี Security Update ออกมาจนถึงในช่วง January หรือว่ามกราคมปี 2023 นะครับ แต่อย่างนั้นก็เถอะมันก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดนี้7 8 หรือ 8.1 มันก็ควรจะเป็นอะไรที่หลุดออกไปจากสารระบบได้แล้วเช่นกันนะครับ และทีนี้ใครเดือดร้อนล่ะครับ หลักๆแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีใครเดือดร้อนมากนะ เพราะว่าถ้าตราบใดที่คุณใช้ Windows 7 เนี่ย คุณก็ไม่น่าจะซีเรียสเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้มีการอัปเดต Security Patch ออกมานานมากๆแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากใช้ Windows 7 คุณก็คงอาจจะไม่ได้ต่อเน็ตใช้งานปัจจุบันเหมือนพวกคอม Windows 10 นะครับ และอีกอย่าง Windows 10 มันก็ไม่ได้มี requirements อะไรที่มันแบบยากขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ Windows 11 นะ คุณก็อัพมาเป็น Windows 10 ก็ได้นะครับ อย่างน้อย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะเอฟเฟกใครมาก ถ้าคุณยังใช้ Windows 7 อยู่ก็อัพเป็น Windows 10 ซะนะครับ ส่วนถ้าคุณต้องการใช้งาน Legacy Feature ของ Windows 7 ที่มันดี Windows 10 จริงๆ คุณก็ใช้งานเฉพาะจุดนั้นกับคอมเครื่องนั้นไปจะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณสามารถหางบประมาณแบบไม่ต้องเยอะมาก คุณก็ได้คอมดีๆ ที่แบบว่าลง Windows 10 แล้วก็เล่นเกมในระดับแบบเกมเก่าๆ ได้ สบายๆอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าวัดกันเป็นตัวเลขจริงๆเนี่ยมันไปเดือดร้อนคนมากแค่ไหนนะครับ จากข้อมูลของ Steam Hardware Survey ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเขาบอกมาว่าไอ้ผู้ใช้ Windows 7 8 8.1 เนี่ยมันมีอยู่แค่ 0.01%เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องอะไรต้องซีเรียสเลย และผมเชื่อว่าคุณดูเทปนี้อยู่คุณก็คงไม่ใช่คนที่อยู่ในกลุ่มเหล่านั้นที่จะเอา Windows 7 มาเพื่อเล่นเกมอยู่แล้วถูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะไม่ใช่เป็นอะไรหลักมากมายนะครับ ในขณะที่ฝั่ง Epic Game เนี่ยอันนี้ก็ยัง support Windows 7 อยู่นะ ค่ายที่เขาแจกฟรีช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่ผมเข้าไปกดเกมมาแบบรายวันเลยนะครับ Epic Game เนี่ยยังคงเป็นฮีโร่ของคนแบบงบน้อยอยู่ก็คือยังมี Windows 7 ให้ใช้อยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ <laughs> มันก็ไม่มี Security Update ให้แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นไปได้ว่า Epic Game ก็อีกไม่นานนี้นะครับ จะยกเลิกการ Support เช่นเดียวกันนะครับ และทีนี้คิวต่อมาเป็นใครครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ คำตอบก็คือ Windows 10 นะครับ Windows 10 End of Support เป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะ เพราะว่ามันจะยุติการ support อยู่ที่วันที่ 14 ตุลาคม โอ้ 14 ตุลาด้วยนะ 2025 นะครับ ก็คือประมาณปีหน้าหรือประมาณอีกปีกว่าๆเกือบ 2 ปีหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะอะไรถึงเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายวงการคอมครั้งสำคัญนะครับ คนที่จะไปใช้ Windows 11 ได้ต้องเป็นคนที่มี TPM 2.0 นะ ในแบบ Official นะ คุณสามารถ bypass ได้ แต่ว่าตามหลักการแล้วต้องมี TPM นะครับ นั่นแปลว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ย Intel Gen 8 ขึ้นไปนะครับ พอถึงปี 2025 แล้วเนี่ย ใครที่ยังใช้คอมต่ำกว่า Intel Gen 8 อยู่นะครับ คุณจะถูกตัดออกจากสารระบบการ support อะไรต่างๆ ออกไปทันทีนะครับ ถึงเวลานั้นบางคนจะคิดว่า เอ้ย มันก็สมควรแล้วเปล่า แต่ว่าผมบอกให้เลยนะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่สมควรเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจุบันนี้ยังมีคนใช้ Intel Gen 2 Gen 3 กันเป็นเรื่องปกติอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม Intel Gen 2 Gen 3 เนี่ยคุณก็ลง Windows 10 ใช้ได้อยู่ไงครับ แต่ว่าถ้าถึงวันที่ 14 ตุลา 2025 แล้ว Windows 10 End of Support เมื่อไหร่ ตอนนั้นบอกไว้เลยนะครับ ใครที่concern เรื่อง Security ทั้งหลายนะครับ ถึงจังหวะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นพวกฮาร์ดแวร์ขยะถูกปลดออกมาเยอะมาก โดยเฉพาะในองค์กรที่ไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับ จนถึง End of Support นี้มันจะเป็นการบีบบังคับให้องค์กรทั้งหลายต้องโละของเก่าออก แล้วก็เปลี่ยนโปรเซสเซอร์เป็นใหม่กว่า Intel Gen 8 ขึ้นไป 100%ครับ